สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูฟ้าจะพาเด็กๆนะคะมาฝึกเขียนตามเส้นปะ ต่อเนื่องจากที่เราทำจากที่โรงเรียนนะคะวันนี้เราจะฝึกเขียน คอระฆังนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ คอระฆัง อีกรอบนะคะ คอระฆัง นะคะเด็กๆดูตัวอย่าง จะมีแนวทิศทางของลูกศรนะคะให้เริ่มจากหัว กลมๆนะคะโค้งขึ้นไปแล้วก็หยัก แล้วก็โค้งลงมานะคะ ม้วน เฉียงลงแล้วก็ขีดตรงขึ้นไปนะคะคุณครูจะ เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ม้วนหัวก่อนนะคะ แล้วก็ลากเส้น ตามเส้นปะเลยนะคะเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะเขียนช้าๆ ตัวหนังสือจะได้ออกมาสวยๆนะคะ นี่นะคะ คุณครูฟ้าจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง3ตัวนะคะแต่ให้เด็กๆเขียนให้ครบทุกบรรทัดเลยนะคะ เขียนให้ครบทุกตัวทุก บรรทัดนะคะต่อไปตัวที่2นะคะตัวที่2คือ งองู เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะงองู งองูก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็จะเริ่มเขียนตรง หัวกลมก่อนนะคะตามทิศทางลูกศรลากลงมา แล้วก็เฉียงขึ้นไปนะคะ คุณครูฟ้าเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ วงกลมที่หัวลากลงมาเฉียงขึ้นไป วงกลม ลากลงมาเฉียงขึ้นไป นะคะช้าๆงองูนะคะ เด็กๆก็เขียนให้ครบทุกตัวทั้งสองบรรทัดเลยนะคะสำหรับงองู แล้วสองบรรทัดสุดท้ายนะคะจะเป็นเรียนรู้คำจากพยัญชนะ นะคะตามคำนี้จะเป็นคำว่า ระฆัง เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ระฆัง คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง1ตัว1คำนะคะ ลากจากหัวกลมนะคะ ลากขึ้นไปรอเรือนะคะ สระอา แล้วก็คอระฆัง งองู นะคะ อันนี้ไม้หันอากาศนะคะ เด็กๆ อ่านว่า ระฆัง เด็กๆเขียนให้ครบ ทั้ง3คำเลยนะคะ ทั้ง3ครั้งเลย ต่อไปคำนี้อ่านว่า งูค่ะ งู เริ่มจากหัวเช่นกันนะคะ งองู สระอู อ่านว่างูนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนครบ ทุกตัวทุกบรรทัดแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสี ระบายสีระฆัง แล้วก็ระบายสีงูให้สวยงามด้วยนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ